รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Thailand Backpackers.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการแบกเป้เที่ยวไทยยังอยู่กับภารกิจคาราวานวัฒนธรรมกับการท่องเที่ยวสานสัมพันธ์ 37 ปีไทยจีน 15,000 ไมล์จากอันไตสู่สุวรรณภูมิของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ภารกิจครั้งประวัติศาสตร์ที่จะนำดอกกุหลาบจำนวน 80 ต้นจาก 8 เมืองใหญ่ของสาธารณรัฐประชาชนจีน มาปลูกที่หอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมพรรษา 80 พรรษาค่ะ ในตอนที่ผ่านมานะคะ เราได้เริ่มต้นเดินทางจากเมืองอันไต ซึ่งอยู่ทางเหนือฝั่งตะวันตกของประเทศจีน ดินแดนไซบีเรียตอนกลาง ติดกับสหพันธรัฐรัสเซีย มุ่งลงทางใต้บนเส้นทางสายแพรไหม ผ่านเมืองต่างๆ และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่มีแผ่นดินกว้างใหญ่และมีภูมิประเทศที่หลากหลาย ตลอดจนมีโอกาสได้สัมผัสและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นตามเมืองต่างๆ ตลอดเส้นทางเลยค่ะ
我们西方，一座座金的雪山，闪耀着你们是圣光芒。
และที่สำคัญที่สุดนะคะ เราได้รับมอบดอกกุหลาบจากพี่น้องชาวจีนจาก 8 เมืองใหญ่ค่ะ ได้แก่เมืองอันไตและคานาสือ เมืองอุรุมูฉี เมืองตุนหวง เมืองหลันโจว นครซีอาน เมืองเฉินตูและเมืองซุยหนิง เมืองคุนหมิง และ 12 ปันนาค่ะ การปฏิบัติภารกิจของเราในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากรัฐบาลจีนนะคะ โดยกระทรวงวัฒนธรรมสาธารณรัฐประชาชนจีน และสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เพื่อร่วมสานสัมพันธ์ทางการทูตครบ 37 ปีค่ะ และนี่ยังเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ประเทศไทย ผ่านการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวด้วยรถยนต์ รวมทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อม การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของภูมิภาค ในการเปิดประเทศรับ AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 อีกด้วยนะคะ การเดินทางของคณะคาราวานในสาธารณรัฐประชาชนจีน มาสิ้นสุดที่เมืองเชียงรุ้ง เขตปกครองตนเอง 12 ปันนา ซึ่งเป็นเมืองสุดท้ายที่คณะของเราได้รับมอบดอกกุหลาบจนครบ 80 ต้น ตามวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ค่ะ จากสาธารณรัฐประชาชนจีน เราได้เดินทางกันต่อด้วยรถยนต์ ผ่านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สู่บ้านห้วยทราย แล้วก็กลับเข้าประเทศไทย ที่อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย รอยต่อของวัฒนธรรม3แผ่นดินค่ะ เชียงรายอยู่เหนือสุดดินแดนสยาม จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมต่อ 3 ประเทศ อันได้แก่ประเทศลาว พม่า และไทย และนี่ก็เป็นช่องทางสำคัญในการเปิดประตูบ้านสู่อินโดจีน และการท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียนค่ะ
กุหลาบทั้งหมดที่ปลูกณแปลงแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นที่ระลึกให้กับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชาวจีนและชาวไทย
Thailand Backpacker.
เมืองไทยมีสิ่งมหัศจรรย์ที่รอให้ท่านค้นหาอีกมากมาย ทั้งธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม ผู้คนที่มีมิตรไมตรี ยิ่งท่องเที่ยว ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งรักเมืองไทย ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย แล้วท่านได้เดินทางไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองไทยแล้วหรือยังคะ
Thailand Backpacker.
ครับถึงแล้วครับเมืองไทยถึงเชียงของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วพร้อมกับดอกกุหลาบ
ครับตอนนี้ผมสองคนก็ข้ามฝั่งนะครับมาอยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจคาราวานวัฒนธรรมกับการท่องเที่ยวจีนไทย 15,000 ไมล์อันไตสุวรรณภูมิครับคณะเราออกเดินทางตั้งแต่กรุงเทพโดยเครื่องบินนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นเดินทางโดยรถที่เมืองอันไตแคว้นซินเจียงแล้วก็เดินทางเลาะลงมาตามเมืองต่างๆเพื่อที่จะรับนะครับดอกกุหลาบนะครับเพื่อที่จะไปปลูกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวโรกาสครบ 80 พรรษาครับ
ครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาการเดินทางที่ผ่านมานะครับเราผ่านมณฑลต่างๆของจีนมามากมายแล้วก็ได้รับการต้อนรับ อย่างอบอุ่นนะครับจากพี่น้องชาวจีนแต่ละมณฑลนะครับแล้วก็ทุกมณฑลได้มอบดอกกุหลาบให้เรามานะครับซึ่งขณะนี้เราก็ได้นำมาถึง บริเวณพื้นที่นี้ก็คือบริเวณประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับจากนี้ไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบรรยากาศการเดินทางนะครับเป็นคาราวานรถบ้านนะครับเพื่อที่จะเลาะตามเส้นทางเราจากเชียงรายลงไปสุโขทัยนะครับแล้วไปร่วมงานอยุธยาเพื่อที่จะนำดอกกุหลาบที่เราได้รับมอบมาไปปลูก
ครับและนี่ก็คือรถบ้านนะครับซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ของการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศของเรานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในครับว่ามีอะไรกันข้างในน่าสนใจบ้างครับสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือโถงหรือว่าห้อง ที่ จุผู้โดยสารได้นะครับสำหรับรถบ้านคันนี้ก็จะน่าจะจุได้ประมาณสัก 2-4 คนนะครับก็เห็นว่ามีโต๊ะทำงานหรือโต๊ะนั่งทานข้าวเก้าอี้นั่งพร้อมนะครับ ส่วนข้างบนตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าเป็นที่นอนเครื่องเสียงนะครับอุปกรณ์ความบันเทิงต่างๆมากมายนะครับ อาหารการกินนะครับมีทั้งไมโครเวฟมีส่วนแผนที่เล็กๆสามารถจะล้างทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญในรถบัสคันนี้มีห้องน้ำด้วยนะครับลองดูกันครับ พอๆกับโรงแรมเล็กๆ
ในประเทศไทย คาราวานจะเดินทางด้วยรถบ้านผ่านแหล่งท่องเที่ยวที่มีความมหัศจรรย์ของจังหวัดต่างๆตลอดเส้นทาง เพื่อให้เพื่อนชาวจีนได้รับรู้ถึงความสวยงามและมหัศจรรย์ของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของเมืองไทย เช่นที่จังหวัดเชียงราย เราจะได้พบความมหัศจรรย์ของดอกไม้งาม 365 วัน ความอลังการของพันไม้นานาพันธุ์บนยอดดอยตุง ที่อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย สำหรับตอนนี้คณะคาราวานของเราได้พาเพื่อนชาวจีนมาเที่ยวชมวัดร่องขุ่น แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายค่ะ วัดร่องขุ่นเป็นวัดที่มีงานสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น และสร้างไว้ให้เป็นศิลปะที่ยิ่งใหญ่ของโลก สมดังเจตนารมณ์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ที่ตั้งใจไว้ว่าจะให้วัดร่องขุ่นเป็นศิลปะที่สะท้อนความยิ่งใหญ่ของเมืองไทย ไปสู่มวลมนุษยชาติ และถวายเป็นพุทธศิลป์ให้แผ่นดินไทยค่ะ จากวัดร่องขุ่นคาราวานของเราได้มุ่งลงทางใต้สู่จังหวัดพะเยา แวะชมกวานพะเยา แหล่งท่องเที่ยวมหัศจรรย์ของเมืองไทย ที่มีประเพณีเวียนเทียนกลางน้ำที่ยิ่งใหญ่ไม่เหมือนที่ใดเลยนะคะ จากจังหวัดพะเยา คาราวานวัฒนธรรมกับการท่องเที่ยวเดินทางกันต่อมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เรามาแวะเยี่ยมชมกันที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์พุทธสถานที่จะบอกเล่าเรื่องราวความศรัทธาต่อพุทธศาสนาของคนไทยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เย็นย่ำของการเดินทาง คณะคาราวานก็ได้มาถึงจังหวัดสุโขทัยที่มีความหมายว่ารุ่งอรุณแห่งความสุขค่ะ
เขาสูงฟ้ากว้างทางไกล มุ่งไปด้วยใจศรัทธา พันสายรุ้งสูงเสียดปลายฟ้า แม้ทางจะไกลสักเพียงไหน
จากราชธานีแห่งแรกที่จังหวัดสุโขทัย คาราวานของเราเดินทางต่อไปที่ราชธานีแห่งที่2นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
จะพาความฝันสู่ความจริง และจุดหมายจะนำกุหลาบจากแดนไกล สู่แผ่นดิน ด้วยศรัทธา มุ่งมั่นสู่จุดหมาย
และที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้เป็นจุดหมายที่สำคัญอย่างยิ่งของการเดินทางค่ะ เพราะคณะของเราจะต้องนำดอกกุหลาบจำนวน 80 ต้นจาก 8 เมืองใหญ่ จากสาธารณรัฐประชาชนจีน มาปลูกที่หอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี สถานที่แห่งนี้เป็นสิ่งแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศจีน และก็เป็นอนุสรณ์แห่งความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ รวมถึงยังเป็นการเชิญชวนพี่น้องชาวจีน ให้เดินทางมาเยี่ยมเยียนแปลงกุหลาบของพวกเขา เพื่อที่จะได้รู้สึกถึงการแลกเปลี่ยนมิตรไมตรี และวัฒนธรรมอันดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วครับสำหรับกุหลาบ 80 ต้นจาก 8 เมืองใหญ่นะครับที่เราได้รับมอบมาจาก เมืองจีนนะครับซึ่งเป็นภารกิจในการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวโรกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบ 80 พรรษานะครับตามโครงการคาราวานวัฒนธรรมกับการท่องเที่ยว 15,000 ไมล์อันไตสุวรรณภูมิครับ
ครับแล้วกุหลาบทั้งหมดที่ปลูกณแปลงแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นที่ระลึกให้กับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชาวจีนและชาวไทยนะครับ
ในวันนี้ผมก็เชื่อว่าสวนกุหลาบแห่งนี้เนี่ยนะครับซึ่งเราได้ปลูกเมื่อถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยก็จะเป็นสื่อให้พี่น้องจาก8มณฑลของชาวจีนเนี่ยจะมาเยี่ยมเยียนดอกกุหลาบของมณฑลเขา
เป็นการ บอกต่อให้คนจีนนั้นสามารถที่จะเดินทางมาดูดอกกุหลาบนะครับที่ได้มาร่วมกันปลูกในโอกาส 80 พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีแห่งนี้ครับ
โปรดอภิบาลรักษา โปรดอภิบาลรักษา
นอกจากนี้คณะคาราวานของเราได้มีโอกาสเข้าร่วมงานสโมสรสันนิบาตเพื่อถวายพระพรและแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรวมถึงยังได้ชมการแสดงแสงเสียงที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนานับประการอันเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ท่านทรงมีให้กับผืนแผ่นดินไทยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในเส้นทางของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งอยู่ในเส้นทางการท่องเที่ยวของภาคกลางครับ
Thailand Backpacker.
เมืองไทย มีสิ่งมหัศจรรย์ที่รอให้ท่านค้นหาอีกมากมาย ทั้งธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม ผู้คนที่มีมิตรไมตรี ยิ่งท่องเที่ยว ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งรักเมืองไทย ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย แล้วท่านได้เดินทางไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองไทยแล้วหรือยังคะ
Thailand Backpackers.
จากราชธานีแห่งที่2ของไทย คณะคาราวานมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ คาราวานทำดีถวายแม่ มหัศจรรย์ใต้ฟ้าพระบารมี ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมท่องเที่ยวต่างๆจัดขึ้นนะคะ งานนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา รวมถึงยังเป็นการส่งเสริมกลยุทธ์ตลาดในประเทศ ภายใต้แนวคิดของเดือนสิงหาคม ครอบครัวสุขสันต์มหัศจรรย์เมืองไทยค่ะ และนี่ก็เป็นโครงการคาราวานครอบครัวสุขสันต์ค่ะ รวมถึงเที่ยวทำดีถวายแม่ ด้วยการจัดขบวนคาราวานแรลลี่ เที่ยวทำดีถวายแม่ 5 ภาค โดยร่วมมือกับสมาคมท่องเที่ยวและพันธมิตรต่างๆ รวมทั้งกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวทั้ง 5 ภูมิภาคท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ
ประสบการณ์จะพาความฝันสู่ความจริง และจุดหมายจะนำกุหลาบจากแดนไกล สู่แผ่นดิน ด้วยศรัทธา
ครับท่านผู้ชมครับคาราวาน 15,000 ไมล์จากอัลไตสุวรรณภูมินะครับวัฒนธรรมกับการท่องเที่ยวจีนไทยครับ ภารกิจในการนำดอกกุหลาบมาปลูกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะครับ ก็เสร็จสิ้นไปเมื่อวานนี้นะครับสำหรับวันนี้เราก็แปลงสภาพมาเป็นคาราวานเที่ยวทำดีถวายแม่มหัศจรรย์เมืองไทยใต้ฟ้าพระบารมีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเส้นทางของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งอยู่ในเส้นทางการท่องเที่ยวของภาคกลางครับ
สำหรับคณะคาราวานของเราทั้งนักเดินทางชาวไทยและชาวจีนที่ร่วมคาราวานกับเรามาตั้งแต่ต้น ก็จะได้มีโอกาสเข้าร่วมคาราวานทำดีถวายแม่ ในเส้นทางของภาคกลาง ตามแคมเปญเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลาง ที่นำเสนอ 6 เส้นทางท่องเที่ยวมหัศจรรย์ใน 19 จังหวัดภาคกลางค่ะ สถานที่แรกที่เราจะไปชมกันนะคะ นั่นก็คือพระราชวังบางปะอิน พระราชวังเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา ที่เคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์มาก่อน ปัจจุบันใช้เป็นที่ประกอบพิธีสังเวยพระป้าย และต้อนรับพระราชอาคันตุกะค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมุ่งสู่เส้นทางตามรอยพระราชกรณียกิจณทุ่งมะขามหย่อง สถานที่แห่งประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชื่นชมในพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงใช้สถานที่แห่งนี้แก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ะ
Amazing Ayutthaya.
เฮ้
จากทุ่งมะขามหย่องไปเที่ยวกันต่อที่วัดพนัญเชิงนะคะ สักการะหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อซัมปอกง ตามคติความเชื่อของชาวไทย เกี่ยวกับนักเดินเรือผู้ยิ่งใหญ่ที่เดินทางมาค้าขายกับไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ
มันสายรุ้งสูงเสียดปลายฟ้า แม้ทางจะไกลสักเพียงไหน หัวใจจะทนฝ่าฟัน ผ่านเรื่องราวอันมากมาย
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เส้นทางแห่งความศรัทธายังต่อเนื่องไปถึงวัดม่วงจังหวัดอ่างทองนะคะ วัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ที่นี่มีการสร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ที่นี่มีความเชื่อเกี่ยวกับการไหว้พระด้วยค่ะ เขาเชื่อกันว่าถ้ามาไหว้ที่วัดม่วง ไหว้พระใหญ่ก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ
发财，这是财神哦！财神爷，财神爷。
จากวัดม่วงมุ่งหน้าไปต่อกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่เราจะได้นมัสการศาลหลักเมือง ก่อนที่จะเข้าชมพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร มหัศจรรย์มังกรสวรรค์ ไปร่วมไขปริศนาอันยิ่งใหญ่ของสายสัมพันธ์ไทยจีน กับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของอารยธรรมจีนที่ยาวนานถึง 5,000 ปี ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก รวมถึงการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวไทยเชื้อสายจีนในอดีต แล้วก็ไปเยี่ยมชมตลาดเก้าห้อง ศึกษาแล้วก็ดูเอกลักษณ์ของชุมชนไทยในอดีตที่เรียบง่ายแล้วก็สุขสงบค่ะ และจุดหมายสุดท้ายของคณะคาราวานในครั้งนี้ก็คือที่นี่ค่ะ กรุงเทพมหานคร มหานครแห่งความสุข ที่ที่มีมนต์เสน่ห์แล้วก็รวบรวมเรื่องราวความหลากหลายเอาไว้ได้อย่างครบครัน พร้อมอัศจรรย์กับพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ณ ย่านเยาวราช ถนนสายทองคำ ไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
这次很荣幸的话，受泰国国家旅游局、中国文化部的邀请，重庆组织自驾友好车队，从阿勒泰，新疆的阿勒泰到泰国的曼谷，全长15000多公里，一路走来，感觉的话。
และทั้งหมดนี้ก็คือการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อที่จะร่วมเทิดพระเกียรติ ในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมพรรษา 80 พรรษา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยกระทรวงวัฒนธรรม สาธารณรัฐประชาชนจีน และสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย รวมถึงพี่น้องชาวจีนทุกคนที่ให้การต้อนรับคณะเดินทางอย่างดียิ่ง ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ที่ได้ให้ความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ เราเชื่อว่าการเดินทางในครั้งนี้ จะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะดึงนักท่องเที่ยวชาวจีน ให้เดินทางมายังประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น และก็ยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะกระตุ้นตลาดในประเทศ โดยเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวร่วมกันค้นหาความมหัศจรรย์ของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในประเทศไทย พบกันได้ใหม่ในภารกิจพิเศษของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ